หนูเองค่ะเจ๊
ผมนี่ของขึ้นแทนเลยนะครับ
อุ้ย
กระเป๋าใบเดียวมันจะมีมีค่าเท่ากับพนักงาน ที่ดีอย่างคุณหนูเล็กได้ยังไงล่ะครับ เดี๋ยวผมเติมให้นะครับ
ทำไมอ่ะ อุ้ยเติมเหรออุ้ยอย่าเติมเต็มนะพรุ่งนี้มีงานเช้า อุ้ยเต็มเลยอ่ะ
แก้วเดียวเองครับ นะครับ ดื่มให้กับ คุณคนเก่งของผม นะครับ
ตั้งแต่ทำงานมาไม่เคยมีใครชมเก่งเลยคนแรกเลยอ่ะก็ได้ แก้วสุดท้ายนะ
ได้ครับ
อ้าวชวน เอ้ย แต่ว่าดูไปก็ หน้าคุ้นๆอยู่นะเนี่ย อย่าบอกนะว่า เนื้อคู่นะ เนื้อคู่แน่ๆเลย
หนูเองค่ะเจ๊
คุณหนูเล็กครับ
เนี่ย
พักผ่อนนะครับ